สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องการเขียนพรรณนากันค่ะ การเขียนพรรณนานะคะก็คือการให้รายละเอียดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นให้รายละเอียดบุคคล วัตถุ สถานที่หรือเหตุการณ์ใดก็ตามนะคะ โดยมุ่งให้ผู้อ่านได้เห็นภาพตามที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อนะคะ เห็นถึงความเคลื่อนไหว เห็นถึงรายละเอียดของเรื่องราวนั้นๆค่ะ จุดมุ่งหมายของการเขียนพรรณนานะคะ เป็นการเขียนที่มุ่งให้ความแจ่มแจ้งละเอียดละออนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยได้เกิดความซาบซึ้งเพลิดเพลินไปกับข้อความที่เขียนขึ้นนะคะ จึงมีการเล่นคำเล่นเสียงนะคะ แล้วก็มีการใช้ภาพพจน์ต่างๆ เพื่อให้ผู้อ่านสามารถจินตนาการตามได้ค่ะ หลักการเขียนพรรณนานะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อหลักๆค่ะ ข้อแรกนะคะ จะต้องเขียนด้วยถ้อยคำที่เลือกสรรมาแล้วว่าเป็นคำที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะสามารถสื่ออารมณ์ความรู้สึกให้ได้มากที่สุดค่ะ หลักการเขียนพรรณนาข้อที่2นะคะ เป็นการเน้นให้เกิดภาพพจน์เป็นสำคัญนะคะ ภาพพจน์ในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงภาพที่เกิดขึ้นในความคิดของผู้อ่านนะคะ ซึ่งก็คือเป็นการเขียนเพื่อที่ทำให้ผู้อ่านเกิดจินตนาการให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ ประเภทของการเขียนพรรณนามีด้วยกันทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภท 1 คือการพรรณนาบุคคล เป็นการให้รายละเอียดของบุคคลต่างๆ ที่เราจะกล่าวถึงค่ะ ประเภทที่ 2 คือการพรรณนาสถานที่ ก็คือการให้รายละเอียดสถานที่นั้นๆนะคะ ในลักษณะของรายละเอียดประกอบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ปรากฏในสถานที่นั้น ตำแหน่งที่ตั้ง รูปลักษณะเฉพาะค่ะ ประเภทที่ 3 คือการพรรณนาธรรมชาตินะคะ เป็นการให้รายละเอียดถึงความงดงามของธรรมชาติ ความเคลื่อนไหวของธรรมชาตินะคะ ที่ต้องการจะสื่อค่ะ ประเภทที่ 4 คือการพรรณนาเหตุการณ์นะคะ เป็นการให้รายละเอียดความเคลื่อนไหวนะคะ ของบุคคลที่ปรากฏในเหตุการณ์นะคะ บรรยายพรรณนาให้เห็นถึงความต่อเนื่องของเรื่องราวต่างๆนะคะ ประเภทที่ 5 คือการพรรณนาความคิดนะคะ เป็นการพรรณนาความคิดของตัวเราเองนะคะ หรือว่าเป็นการพรรณนาความคิดของบุคคลอื่นที่เรามองเห็นออกมาก็ได้ค่ะ ครูมีสารคดีสั้นๆ เรื่องหนึ่งมาให้นักเรียนชมนะคะ แล้วนักเรียนลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าภาษาที่ปรากฏในสารคดีเรื่องนี้เป็นการพรรณนาแบบใดค่ะ
ทุกสิ่งดูง่ายดายในที่ราบคูแบงโก ชีวิตของพวกมันไม่ค่อยมีสีสันนัก เมื่อเทียบกับญาติๆที่อาศัยอยู่ที่ทะเลทรายอันแห้งแล้ง ที่นี่ชีวิตไม่ค่อยพบเจอกับเรื่องตื่นเต้น พวกมันเลยปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้อ้วนอุ้ยอ้าย แต่ในหน้าร้อนความตื่นเต้นก็เข้ามาเยือนพวกมันยามเมื่อต้นมารูล่าออกผลสะพรั่ง ผลของต้นมารูล่ามีรสชาติอร่อยมาก แต่ในตอนแรกก็เก็บกินไม่ได้ง่ายๆ ต้องว่องไวหรือแข็งแรงเท่านั้นถึงจะได้ส่วนแบ่งแสนอร่อยนี้ แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ผลมารูล่าก็สุกงอมเต็มที่และเริ่มร่วงหล่นจากต้น จากนั้นฝูงสัตว์จึงพากันมาห้อมล้อม กินผลมารูล่าสุกงอมเหล่านี้ ผลมารูล่าเข้าไปหมักตัวอยู่ในท้องของพวกสัตว์ และกลายเป็นเหล้าดีกรีสูง ขากลับบ้าน พวกมันก็เริ่มออกอาการแปลกๆ ก็ไม่เชื่อคำเตือนนี่นะ เมาไม่ขับ
นักเรียนคิดว่าสารคดีเรื่องนี้พรรณนาแบบใดคะ เป็นการพรรณนาเหตุการณ์ค่ะนักเรียน ได้ศึกษาเนื้อหาการเขียนพรรณนากันไปแล้วนะคะ ต่อไปให้นักเรียนทำใบงานนะคะ โดยให้นักเรียนชมภาพภาพนี้นะคะ ภาพที่คุณครูกำหนดให้นี่นะคะ ให้นักเรียนตั้งชื่อเรื่องของภาพค่ะ แล้วเขียนบรรยายโดยวิธีการพรรณนามาอย่างน้อย 5 บรรทัดนะคะ ให้สอดคล้องกับภาพที่กำหนดให้ค่ะ เนื้อหาการเขียนพรรณนาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนต้องการศึกษาเพิ่มเติมให้สแกน QR Code ภาพนี้เพื่อไปรับชมสื่อ DLTV ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ